ก็เป็นคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของน้องนันนะครับน้องนันไมค์ทองคำหรือว่า อนันต์อาศัยไพรพนาที่เป็นที่รักของพวกเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับกำลังใจยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาอาจจะบางตาไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนมาให้กำลังใจกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับขอบคุณที่มาจากหลายๆที่ขอบคุณที่ หลายๆท่านที่ยังไม่เคยได้ชมน้องนันที่อยู่รอบนอกนะครับวันนี้ มาร่วมชมกันนะครับมาให้กำลังใจน้องนะครับแล้วจะรู้ว่า น้องคนนี้มีความสามารถมากมายนะครับแล้วก็ ลึกๆแล้วน้องมีความกตัญญูอย่างมากนะครับ สมควรที่จะให้กำลังใจกันนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับ เราเปิดรับสมัครแฟนคลับทั่วราชอาณาจักรทุกเวลานะครับผม ครับผม ความจริงนะน้องนันจะขึ้นประมาณ4 ทุ่ม แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วเสแขกบอกว่าพี่ใหญ่เราเล่นไวกว่านี้หน่อยไหมเดี๋ยวแม่จะหลับซะก่อน หลับไหม ไอ้หลับไม่หลับไม่สำคัญแต่สำคัญว่าแม่ดื้อไหม แม่ดื้อไหมจ๊ะ ไม่ดื้อขอเสียงหน่อยเร็ว โอเค นี่ครับนี่คือถือว่า ผมบอกเลยนะครับผมประทับใจน้องอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับคือหลายๆอย่างที่ประทับใจอยู่แล้วแต่ว่าความประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่มีคือน้องไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน และไม่เคยอายด้วยว่าตัวเองที่จะประกาศไปว่าเขาคือใครนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของน้องนันมาให้กำลังใจด้วย น้องหล่อมากน้องหล่อมากรู้ไหม รู้ไหมที่พูดเนี่ยน้องเข้าใจ เข้าใจนะ น้องหล่อมากแต่เสียอย่างเดียว อายุยังน้อยน้องไม่น่าตาบอดเลยนะเนี่ย อ๋อเลยน้องใส่แว่นไหมใส่แว่นอ๋อกันแสงไฟ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับขอเวลาให้กับอาจารย์นักดนตรีของผมได้อัพมาแป๊บหนึ่ง ครับสำหรับพี่ๆนะครับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกนะครับมาร่วมให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจเด็กคนนี้นะครับ แชมป์จากรายการไมค์ทองคำนะครับเป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วว่า น้องมีความสามารถ แต่น้องจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังใจจากแม่ๆแล้วก็พี่น้องทุกท่านที่อยู่รอบๆนอกนะครับยังไงแล้วให้กำลังใจกันนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเมื่อกี้น้องซีดแบนประกาศว่าลูกทุ่งไมค์ทองเพราะว่าข้างหลังเขาขึ้นแบบนี้เนาะอย่าไปว่าน้องนะครับเพราะว่าข้างหลังขึ้นแบบนี้จริงๆลูกทุ่งไมค์ทองนะครับแต่เรารู้กันอยู่แล้วว่าน้องคือ น้องนันไมค์ทองคำนะครับซึ่งเป็นแชมป์ที่ทุกคนให้กำลังใจกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับอีกสักครู่เดียวครับไม่เกิน5 นาทีนะครับ ตอนนี้ชมน้องหนิงเอาไว้ก่อนน้องหนิง ปรบมือกับลูกสาวสอนเพชรด้วยครับผม วันนี้ให้เกียรติมาตี percussion อย่าว่าให้เกียรติมาตี percussion ครับให้เกียรติมาแย่งตี percussion จากพี่แดงอีกทีหนึ่ง อะไรนะฮะ
อาจารย์ผมเองครับ
อ๋อนี่เป็นอาจารย์เหรอ วันนี้ห้ามเต้นแรงนะครับ แต่แม่แม่ข้างหน้าเต้นได้แต่ข้างในนี้ ไอ้มือชิงมือชิงอยู่ไหน เดี๋ยวเต็มที่เลยนะแม่แม่ก็ชอบอยู่มือชิง ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับไม่อยากให้ดึกจนเกินไปเพราะว่าหลายๆท่านต้องวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับก็ต้องพรุ่งนี้ก็ต้องมีภารกิจต้องไปทำงานกันบ้างหลายๆท่านก็ต้องไปทำอะไรที่ตัวเองต้องการทำแล้วก็ภารกิจที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับสักครู่นะครับน้องครับแป๊บหนึ่งนะโอเคนะโอเคนะโอเคโอเค นั่งไข่ห้อยใช่ไหม อันนี้ถือว่าแม่ไม่ต้องได้ยินก็ได้นะครับผมแซวน้องเล่น ครับผม ครับ ร้องเพลงเหรอ มันจะดีนะ พี่ไม่ต้องไหว้ผมไม่ต้องไหว้ผม พี่เต้นยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมรองเท้านะ ครับ พี่ซี่ครับเปิดนี่ มาแล้วครับ เอาใช่ไหมให้เอาอย่างนี้ เผื่อง่วงเผื่อกันง่วงไปก่อน เอาก่อนจะพบกำนันพบกระใหญ่สักสองสามเพลงก่อนแล้ว อ่ะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจ้า เฮ้ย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  เอาเร็วเข้ามาเร็ว สุริยาลอยยันตะคลอยลอยลาพนา โอวิหกนกกาต่างก็บินละทลาสู่รัง มองดูสัตว์ผู้นี้ที่กูจุจีและช่างสุขใจจัง รักเรามาจางเหลือแต่ความหวังความจริงไม่มีลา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 ช่วยกันลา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  อ้าวปรบมือตามจังหวะได้นะฮะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หนอดวงชะตาวาสนาเราไม่ถึงเธอรักได้เพียงความเก้อเพียงละเมอละขาดคนปลาณีรักก็อย่างจริงใจก็กลับผักใสและเจ็บในฤดี กลับไม่หนีเกิดมาจากนี้ไรคนเห็นใจ ลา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  ลาลาลา ลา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  พี่โอช่วยหลัดล้าหน่อย สุริยาละไกลไม่เหมือนคนใจละจากไปไม่คืนรักในเพียงแต่ปืนแต่กำกลืนและเตือนสวงในรักกลายเป็นอดีตมันดังดนตรีเป็นแผลหัวใจ รักแล้วมาไกลไม่มีรักใหม่หัวใจพี่ตรง ชูมือชูมือ ลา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  โอ้หนอดวงชะตาวาสนาเราไม่ถึงเธอรักได้เพียงของเธอเพียงละเมอละขาดคนปลานีรักก็อยากจริงใจเขากลับผักไปและเจ็บในฤดี ปรับเปลี่ยนอย่างนี้เกิดมาชาตินี้ไร้คนเห็นใจอ้าว ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ ลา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  ขอบคุณน้องหนิงจ้า สุริยาละไกลไม่เหมือนคนใจและจากไปไม่คืนรักในเพียงแต่ปืนแต่กำกลืนและเตือนสวงไกลรักกลายเป็นอดีตมันดังดนตรีและเป็นแผลหัวใจ รักแล้วมาไกลไม่มีรักใหม่หัวใจพี่ตรงชูมือ ขอบคุณครับ ไปกันเรื่อยๆครับอีกสักสองเพลงครับเดี๋ยวพบกับน้องนันให้น้องนันเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหเหมือนครูสลาเลย แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอไปกินสักถ้วย ได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี ในครัวน้องนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วตา มือน้อยๆน้องก็รอยกระริม เธอสายยิ้มส่งมาเมื่อวาน ได้ลูกคลานเป็นแม่บ้านตื่นนานฟ้าไม่แจ้งจางฟ้าไม่ตื่นไปทางไร นั้น แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไร ไปกินกับใครมีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกงนวลนองร้อนมันคงเข้าคัน ได้กินร่วมกันคง นอนฝันถึงแก แม่จ๋าขอเสียงหน่อยนะ ขอบคุณแม่แสงขอบคุณทักไม้จากน้องเฟิร์นด้วยครับผม โอ้อันนี้เป็นปลากระป๋อง แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม พี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอไปกินสักถ้วย ได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ๋าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี ในครัวน้องนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้ว นา มือน้อยน้องอร่อยจริต มือซ้ายหยิบส่งมาเมื่อฟ้า หากได้พลานเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้ามือแจ้งจางฟางไปตื่นไปทางไร มัน แม่ครัวคนดีจะหนีนอกแกงอะไร จะกินกับใคร มีไหมและเพื่อนที่นั่น แกงมันละกองร้อนมันคงเข้าคัน ได้กินร่วมกันที่คงนอนฝัน ถึงแก รำวงผ่านไป มา ในจังหวะสามชาแม่จ๋าขอเสียงอีกทีได้ไหม สิริโชคถือไมค์แสดงว่าสิริโชคจะร้องแล้ว เพียงที่มังกดน้องเย็นตลอดไปถึงลำไส้ ใจจะแข็งร้ายแรงเพียงใด ก็ให้หัวใจจะอ่อนแออ่อนแอ เพียงที่มังกดละแม้ว่าฉันยอดก็ต้องรักเราแน่เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แล ใจแท้แท้หลวงพ่อช่วยทีเป่าทีไรก็ไม่เพลิดเพลินขาดหลวงพ่อเงินก็เมินหน้าหนีเป่าได้เพียงหาจนเสียงไม่มีคาถาเรานี้ถ้าจะเสื่อมมนต์คลัง เพียงที่มังบนน้ำยอมให้ถอดแล้วก็ต้องเสียเงินมั่ง หมดแต่กระเป๋ารักเรารุงรังแต่จงตาตั้งจนหมดกำลังภายใน แม่เต้นได้นะแต่อย่าไปเต้นตามน้องมันเดี๋ยวงง เพียงที่มังปนน้องเย็นตลอดไปถึงลำไส้ ใจจะแข็งร้ายแรงเพียงใดก็ให้หัวใจจะอ่อนแออ่อนแอ เพียงที่มังปน ฉันย อาจจะต้องรักเราแน่ มาช่วยทีเป่าทีไรก็ไม่เพลิดเพลินขาดไม่ข้อเงินก็เหมือนนาขุยเป่าลายเพียงจนเสียงไม่มีคาถาเรานี้ข้าจะเปลือกมนต์คลัง เพียงที่มังกรถึงยอมให้พรนะก็ต้องเสียเงินมั่ง หมดและกระเป๋ารักเราลุงรังก็จนตาตั้งจนหมดกำลังภายใน เพียงที่มังกร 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 เพียงเพียงเพียงที่มังกร อีกเพลงนึงครับพบกับน้องนันนะฮะ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่มาบ้านเรา กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนมีนา แม่จ๋าเตรียมตัว ชูมือสูงสูง นั่งกอดเข่าคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือน 5 เมษา หัวใจ ยังห่วงคอยจนล่วงพฤษภา ทิ้งไอ้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่าน เลยไปขอมืออีกที ทุกคนทุกคนนะ อย่างเดือนแปดฝนปล่อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไป ทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคง ลืมสิ้น ลืมไอดิน สินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี อนงหมดแล้วหรือยัง บอกมือหน่อยนะ สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิกา รอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงที่ยัง รักมัน จนธันวาผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่คืนบ้านนา ส่งท้ายส่งท้ายชูมือทุกคน ปรบมือให้ตัวเองด้วย นี่คือความแข็งแรงของแม่นั้น
เดี๋ยวแม่ดาปิดไลฟ์แล้วขึ้นใหม่นะคะ
แม่นั้นแข็งแรงใช่ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ
ง่วงไหม ไม่ง่วง
เดี๋ยวแม่ดาขึ้นใหม่แล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะแป๊บเดียวค่ะ
ถ้าไม่ง่วงตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้ว